สวัสดีค่ะ ชุดเป็นเหตุสังเกตุได้ คลิปนี้มาอัปเดตข่าวกระแสดราม่าจากสื่อ all kpop เขียนถึงเจนนี่ บิงหลายๆคนออกมาปกป้องเพราะเธอถูกวิจารณ์อย่างไม่ยุติธรรมเกี่ยวกับชุดและการกระทำของเธอในระหว่างคอนเสิร์ต BLACKPINK เรียกได้ว่าสมาชิก BLACKPINK จะทำอะไรก็มักได้รับความสนใจเจาะจงทุกรายละเอียดในชีวิตของพวกเขาเลยก็ว่าได้ และหนึ่งในการพูดคุยล่าสุดที่กลายเป็นกระแสในชุมชนออนไลน์เกาหลีก็คือชุดล่าสุดของเจนนี่ ที่เธอได้ใส่ระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลก BORN PINK เมื่อไม่นานมานี้
ในการถกเถียงกันครั้งนี้เริ่มต้นในชุมชนออนไลน์ยอดนิยม โดยแฟนๆ ได้ให้ความสนใจไปที่ชุดของเจนนี่ ซึ่งดูเปิดเผยเกินไปในระหว่างการแสดงของเธอ ในภาพที่เห็นเจนนี่หันหลังบนเวทีแสดงให้เห็นว่าเธอสวมเพียงกระโปรงสั้น และเสื้อในที่มีสายสปาเกตตี้บางๆ เท่านั้น
ชาวเน็ตที่เริ่มต้นการสนทนาในชุมชนโดยเขียนว่า ชุดของเจนนี่ฉันเห็นมันในอินสตาแกรมแต่สไตลิสต์บอกให้เธอแต่งตัวแบบนั้นงั้นหรอ หรือเธอบอกว่าเธออยากแต่งตัวแบบนั้น ฉันแค่ถามเพราะว่าฉันสงสัย จากหัวข้อดังกล่าวการโต้เถียงอย่างเผ็ดร้อนก็ได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ โดยมีชาวเน็ตบางคนวิจารณ์ชุดและการกระทำของเจนนี่ขณะที่แฟนๆอีกกลุ่มก็ออกมาปกป้องเธอกลุ่มแอนตี้แสดงความคิดเห็นบ้างก็ว่าเธอแต่งตัวแบบนั้นและเต้นแบบนี้เธอเป็นอะไร พวกเขาบอกว่าพวกเขาเลือกชุดเองระหว่างถ่ายทำสารคดี เจนนี่อายุมากแล้วเธอจึงเลือกเอง เธอใส่แต่ชุดชั้นใน เธอคงจะหนาว เธอแย่ลงเรื่อยๆ และฉันไม่คิดว่าชุดของเธอจะดูดีเลย แถมยังเปิดเผยเกินไปด้วย ส่วนในฝั่งของแฟนๆ ก็ออกมาปกป้องเจนนี่จากคำวิจารณ์ที่ไม่ยุติธรรมโดยเขียนว่า เสื้อของเธอเป็นอะไรไป ทำไมน่ารำคาญจังตอนนี้ ฉันคิดว่ามันสวยดี เธอแต่งตัวแบบไหนก็ได้ที่เธอต้องการ เพราะเธอทำงานหนักบนเวที ดังนั้นตอนนี้พวกเขาจึงต้องวิจารณ์การแต่งตัวของเธอ ถ้าพวกคุณบางคนไปดูคอนเสิร์ตศิลปินต่างประเทศที่ต่างประเทศ พวกคุณหัวใจวายแน่ๆ คนที่เกลียดเจนนี่นี่ต้องอิจฉาเพราะใส่แบบนั้นแล้วดูดีแบบเธอไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า และนี่ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวในชุมชนออนไลน์เกาหลี ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังกัน ส่วนตัวแอดมองว่าสวยดีดูแซ่บสุดๆ ก็ไม่คิดนะคะว่าสมัยนี้จะมีคนคิดแบบโบราณโบราณอีก ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ